ตอนนั้นในฐานะคู่ชีวิตพี่นางได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกยังไง
ก็ คือมันตันนะมันพูดไม่ออกอ่ะก็เลยบอกว่า รักษาเหอะถ้าเราไม่เป็นอะไรถ้าเราดีขึ้นหายแล้วเรายังมีโอกาสหาเงิน
อืม
ก็เลยบอกงี้ก็เลยเข้าไปโรงพยาบาลด้วยกันเพื่อที่จะไปปรึกษาว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรารักษาค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้เขาก็รวบรวมเขาบอกว่าอย่างต่ำก็ประมาณ
อืม
4-5 แสนก็เลยมองหน้ากัน
อืม
นี่ยังไม่รวมพักช่วง
แล้วทีนี้
พักฟื้น
พักฟื้นอีกนะ
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่า
4-5 แสน
คุณโชคดีมากอ่ะ
น
ช่วงนี้เขากำลังมีโครงการ
ี่พอดี
อืม
เนื่องด้วยมีโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
รัชกาลที่ 9 ท่านมีโครงการผ่าหัวใจฟรี
อืม
80 ดวง
โอ้แล้วเราได้อยู่เป็นหนึ่งใน80
ใช่ใกล้จะหมดอยู่แล้ว
โอ้หนูขนลุก หนูขนลุกเลยเนี่ย
ยกมือขึ้นท่วมหัวเลยโอ้โหบารมีแท้ๆเลย บารมีท่าน ช่วยเราเต็มที่เลยเหลือมาให้เราได้ด้วย
อืม
โอ้โหต่อจากเราไปอีกไม่กี่คนเองก็จะหมดแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนั้นคือก็เลยได้เข้าอยู่ในโครงการ
ใช่ก็เลยคุณหมอบอกอ้าว เฮียหมูดีมากเลย ไม่ต้องห่วง ผ่าตัดนี่เหมือนกันหมดทุกอย่างอย่างดีหมด
อืม ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงคือจากที่มันแบบมันเหมือนมืดไปหมดทุกด้านละถึงขั้นเฮียหมูเองยอมต้องบอกว่ายอมตายแล้วอะไม่เป็นไร
ใช่
แล้วอยู่ดีๆมันเหมือนมีแสงสว่างที่แบบปลายอุโมงค์ตอนนั้นคนในครอบครัวเรา
โอ้โห กอดกันเลยแบบ
อืม
โอ้ยเรารอดตายแล้วยกมือไหว้คุณหมอเลยยกมือท่วมหัวเลยไหว้พระเจ้าอยู่หัวของเราโอ้โห
ช่วงนั้นตอนนั้นคือพี่นางรู้สึกยังไงคะกับความรู้สึกตอนที่เราได้รับข่าวว่า เราได้รับการผ่าตัดเราไม่ต้องเสียเงินด้วย
โอ้ยดีใจแบบดีใจสุดๆเลยกอดลูกร้องไห้เลยคือแบบบางทีก็กลัวนะกลัวจะแบบลูกเราเพิ่งจะเกิดได้ไม่เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเขาตายไปลูกก็เป็นกำพร้าอะไรประมาณนี้
น้องไฮเวย์ยังเล็กๆอยู่อะ
อืม
คิดไปสักไกลแบบพอมาเจอแบบนี้แล้วโอ้โหก็ดีใจร้องไห้กอดลูกเลย
อืม
ดีใจมาก